สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะทักทายแฟนๆด้วยเอกลักษณ์ของท่านทนายหน่อยสิคะ
จุกรูจุกรู
<laughs> วันนี้ <laughs> ค่ะค่ะท่านทนายคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่พอสมควรเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตบทรัพย์เฉาเลยแล้วก็สั่นสะเทือนไปหลายชื่อเลยเอาอย่างนี้จากที่ใน
ครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติคุยกับนักกฎหมายชื่อดังของเมืองไทยคดีนี้จะสิ้นสุดและจุดจบของนักร้องที่มักจะร้องเรียนแบบนี้จะเจออะไรคะโทษถึงไหนคะ
ก็กรณีของคุณสอสลากับคุณจอจานเนี่ยนะฮะนะครับเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือรองเต่านะฮะนะครับก็ก็ชัดเจนพยานหลักฐานมันแน่นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเพราะฉะนั้นจุดจบของสอสลากับจอจานนี่ก็คือเรือนจำครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
อืม
ครับเรือนจำครับโอกาสต่อสู้คดีไม่มีนะครับ แต่เป็นห่วงว่าจะมาตาม ตามนัดของพนักงานสอบสวนจะหลบหนีหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องคอยติดตามเช่นควรจะให้เขามารายงานตัวทุกอาทิตย์หรืออะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะค่ะจบ
เพราะว่าตอนนี้เริ่มติดต่อผู้ผู้ต้องหาไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยครับครับ
ค่ะ อ๋อเหรอคะท่านทนายอย่างนี้แล้วคือจบที่เรือนจำคือติดคุกเลยประมาณกี่ปีคะ
ครับ ก็ติดไม่นานหรอกครับเพราะว่ามันโทษประหารชีวิตครับก็ฉีดยาแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับ
โอ้โฮ
<laughs> คือเห็นบอกว่ามีข้อต่างอยู่ค่ะทนายก็คือถ้าเขาหลุดจากการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็จะแตกต่างออกไปใช่ไหมคะถ้าเป็นเพียงประชาชน
ก็ก็ถ้าเป็นประชาชนเขาก็โดนข้อหาพวกรีดเอาทรัพย์ก็จำคุกสักสิบปีอะไรทำนองนี้ที่เขาเรียกว่าแบล็กเมลแบล็กเมลนะนะครับแต่กรณีนี้ผมได้คุยกับพนักงานสอบสวนแล้วนะ
อืมอืม ค่ะ
ก็คือว่าขณะกระทำความผิดตอนเรียกรับทรัพย์สินเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนายจอจานยังเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เป็นเพราะนั้นแค่แค่แค่เรียกเงินนี่ก็ความผิดสำเร็จแล้วสามกิโลสองกิโลเนี่ยแค่เรียกจบแล้วไม่ต้องส่งมอบเงินนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะค่ะค่ะ
ทนายเดชาคะแล้วหลักฐานนะคะ
ครับ
อย่างเรื่องของแชทเอ่ย การอัดเสียงจากโทรศัพท์เอ่ย มันใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะ ใช้แบบมีความหนักแน่นพอใช่ไหมคะ
ก็ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าเป็น หนักหนักแน่นครับมันมีทั้งภาพและเสียงแล้วก็มันเป็นการทำการกระทำระหว่างเอกชนกับเอกชนกฎหมายไม่ได้ห้ามแต่ถ้าเป็นการกระทำระหว่างเจ้าที่ของรัฐ
อืม
นะกับเอกชนอันนี้กฎหมายห้ามครับครับ
อืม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 ค่ะค่ะ
นะถ้าเอกชนชาวบ้านด้วยกันทำกันเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเป็นการกระทำของตำรวจเนี่ยตำรวจไปแอบบันทึกเสียงอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้
อืม อ๋
นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ
ครับแต่ถ้าชาวบ้านกับชาวบ้านไปจัดการกันเองเนี่ยได้สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงได้แล้วมันมีภาพพร้อมเสียงมันชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยจะดำเนินคดีกับคนที่เรียกว่า ก็เล่นใหญ่อยู่เนาะเล่นใหญ่อยู่นะคะเขาจะมีแนวทางการต่อสู้
อืม
เพื่อให้ตัวเขารอดไหมคะทนายถ้าถ้ามองไปยังไงอันนี้เราไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะเราคุยอยากได้ความรู้จากนักกฎหมาย
ก็ก็เท่าที่เห็นมาเขาก็บอกแล้วเขาไม่รู้จักใครแต่ใครแล้วก็เงินทองเขาก็ไม่ได้เรียกห้าแสนก็มาจากไหนไม่รู้มาแขวนไว้ที่รั้ว
อืม ค่ะค่ะ
อืม
จนเขาได้รับฉายาเป็นเงินติดรั้วอะไรต่างๆเขาไม่รู้เรื่อง คราวนี้พอไม่รู้เรื่องปุ๊บ ทนายความของท่านอธิบดีก็ปล่อยคลิปออกมาแล้วมันก็ชัดไงก็ตกลงกันเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาเงินไปแขวน นะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นในประเด็นที่ว่าเขาไม่รู้มันก็จบไปแล้ว นะครับเอาประเด็นที่สองก็เงินพอมาถึงบ้านปุ๊บเมียก็ไปเอามาเอามาแล้วก็เอาเงินออกจากซองมาใส่
ค่ะค่ะ
ถุงดำถุงดำเสร็จแล้วก็ไปโยนทิ้งพอไปโยนทิ้ง รองรองผู้รองรองผู้บัญชาการเต่า แกก็บอกว่าเงินอยู่ไหน
ค่ะค่ะ
พี่ศรีไปเอามาก็เดินไปเอามานะครับอันนี้มันก็ชัดอีกประเด็นหนึ่งเพราะนั้นมันพยานหลักฐานมันก็จบแล้วครับมันไม่รู้จะสู้ยังไงอ่ะ
เออ จบแล้ว โอ้โอ้จบเลยนะคะ
มันจบแล้วพยานหลักฐานมันแน่นแล้วไม่ต้องรอคำรับสารภาพมันก็จำนนต่อหลักฐานมันจบแล้วนะ
ค่ะค่ะ
อืม
อืมอืม
ครับ
แต่ด้วยความที่หลายคนนะคะเขาก็พูดว่าเป็นนักร้องเรียนเบอร์หนึ่งเลย
ครับ
มีแบ็คดี
ครับ
มีเป็นคนมีปลอกคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้เขาจะสามารถซิกแซกอะไรยังไงได้บ้างคะ
ครับ อืม ก็ก็ตอนนี้ก็เราปล่อยคลิปมาหมดแล้วไงพอปล่อยคลิปมามันก็มีไปกระเทือนไปมีชื่อของเอ่อผู้กองธรรมนัสไปชื่อของคนนั้นคนนี้อะไรเยอะแยะมากมายทุกคนก็ออกมาปฏิเสธกันหมดจนเป็นที่มาของการแถลงข่าวเมื่อตอนประมาณสักบ่ายสองเนี่ย
ค่ะ
อธิบดีก็แถลงข่าวชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
คำแถลงข่าวของอธิบดีคือตัดตอนหมดเลยฝ่ายการเมืองไม่เกี่ยวธรรมนัสไม่เกี่ยว
อืม
ที่ปรึกษาไม่เกี่ยวทุกคนไม่เกี่ยวก็คือจบแล้วก็ก็อธิบดีก็ยืนยันว่าเอาแค่นี้แหละ
อืมอืมอืม
นะครับ
เขากลายเป็นแบบ
ก็คือแค่นี้
นะครับก็ตัดตอนไปเลยว่านักการเมืองคนใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว
อืม
ท่านอธิบดีพูดชัดเจนเลยนะครับ เออก็เราไม่รู้ว่าท่านพูดของท่านเองหรือว่า
ค่ะ <chuckles> เออเออ
มีใครสั่งให้ท่านพูดหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบนะ
ค่ะค่ะก็ก็ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมคะท่านทนายที่ที่ท่านอธิบดีแถลงไป
นะ
คือการดำเนินคดีจะจบแค่เท่าที่ชื่อที่ตั้งแต่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่ตอนแรกคือสามคนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คนที่เขาพูดถึงนี่คือก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าพูดขึ้นมาเฉยๆก็ไม่รู้เขาเอี่ยวเอี่ยวจริงไม่จริง
เออไอไอ ครับเพราะว่าท่านอธิบดีก็ออกมาให้สัมภาษณ์ที่กระทรวงชัดเจนแล้วไม่รู้ว่าสมัครใจหรือว่ามีใครสั่งมาก็ก็ชัดเจนว่าเอาแค่นี้แหละ
ค่ะค่ะ
นะไอไอแก๊งสามชาเนี่ยสามคนเนี่ยแก๊งสามชาเราสามคน
ค่ะค่ะแล้วตกลงเรื่องแบบนี้นะคะท่านทนายต้องต้องมีผู้ร้องถูกไหมคะ
ครับ
ต้องมีผู้ร้องใช่ไหมเวลาที่เกิดขึ้นแล้วมีการอ่าเรียกว่าเขาไปรีดทรัพย์ผู้เสียหายเนี่ยต้องมาร้องอย่างเดียว
เรื่อง ไม่จำเป็นหรอกครับถ้ามันมีพยานหลักฐานก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องร้องมันเป็นอาญาแผ่นดินนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะมันเป็น
นะครับ นะเป็นอาญาแผ่นดินไม่ไม่จำเป็นต้องมีใครร้องถ้ามีพยานหลักฐานก็ดำเนินคดีได้เลยครับ
อืมอืมอืม
ทนายเดชาประเมินแล้วจริงๆดูเหมือนจะไม่ซับซ้อนใช่ไหมคะสำหรับคดีนี้ เพียงแต่ว่าทางตำรวจค่ะ
คดีนี้ไม่มีอะไรแล้วครับมันก็ มันก็เหมือนว่ามีโจรอยู่สามคน
อืม
รวมหัวแบ่งหน้าที่กันทำอีกคนโจรคนที่หนึ่งก็อ่าอ่าอะไรอ่าบัตรสนเท่คนที่สองก็โพสต์โพสต์ Facebook คนอ่าอ่าแล้วก็แถลงข่าวคนต่อมาก็ไปพบอธิบดีแล้วก็ไปไปตบทรัพย์เรียกเงินอีกคนก็รับเงินโอนก็มีอยู่แค่นี้
อืม
เรื่องไม่ซับซ้อนเลยเป็นเรื่องของการตบทรัพย์แบบพื้นๆมีสามสี่คนเนี่ยครับแบ่ง
อืม
ไม่ไม่โอ้
หน้าที่กันทำได้เท่าไหร่ก็แบ่งกัน
ค่ะค่ะแก๊งสามช่าเนี่ยโทษเขาแตกต่างกันไหมคะเพราะว่าเหมือนจากที่ดูในแชทเนี่ยเขาเหมือนจะได้เงินไม่เท่ากันเลย
ข่าว
แล้วการทำงานเขาก็แตกต่างกันอยู่
อืม ครับคือคนที่เป็นเจ้าพนักงานน่ะคุณจอจานน่ะนะคนนี้ก็โทษประหารชีวิตเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินส่วน คุณสอสลากับอีกคนนึงเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานเนี่ยอันนั้นก็รับโทษสองในสามก็คือจำคุกตลอดชีวิตครับ
อ๋อก็จำโทษตลอดชีวิตนะคะนะคะ
ครับครับ อืม
ในขณะ
ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะถ้าสมมติว่าสมมุตินะคะว่ามีที่ผ่านมามีคนมายื่นหลักฐานเพิ่มหรือเคยเจอในลักษณะแบบนี้แต่เขาอาจจะไม่กล้าออกมาเปิดเผยแล้วเขาก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มอย่างนี้จะมีโทษที่หนักเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
ครับ ก็ก็ก็ทุกครั้งที่เขามีการเรียกรับก็ประหารชีวิตหนึ่งครั้งอะนะอาจจะต้องสับเป็นท่อนๆนะพูดง่ายๆนะ
<laughs> ท่านทนายอารมณ์ดีนะ <laughs> เออ
อ่ะ ก็ อันนี้ก็คือกระจ่างเลยทีเดียวทนายเดชาคะอันนี้
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ถามเป็นถามเป็นความรู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเรื่องแบบนี้เราควรจะเก็บหลักฐานขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะอยากจะเป็นเหมือน
ครับ ก็ก็ต้อง
นารีพิฆาตเหมือนท่าน
ชื่นชมคุณนายติ๋มมากเลย
เออ เออ ก็ก็ต้องเอาแบบคุณนายติ๋มก็ต้องหลอกล่อนะครับแล้วก็พยายามล่อซื้อแล้วก็ บันทึกเสียงบันทึกภาพวิดีโอซื้อกล้องติดกระดงกระดุม รวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุด นะครับนะ เนี่ยแบบคุณนายติ๋มทำเนี่ยถือว่าเป็นมืออาชีพเลย
ค่ะ
สุดยอดแห่งคุณนายเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะก็ปิดท้ายนะคะท่านทนายเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างที่ทนายพูดโทษประหารติดคุกตลอดชีวิตเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าก็ถือว่ากฎหมายแข็งพอสมควรเลยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะทำให้นักร้องคนอื่นเนี่ยกลัวด้วย
ครับ ครับแต่ถ้ารับสารภาพก็ติดคุกประมาณสักห้าปีครับพอดีผมทำคดีทุจริตพวกนักการเมืองอยู่ฮะรับสารภาพติดคุกประมาณห้าปีนะครับแต่ถ้าสู้คดีเนี่ยโทษสูงสุดอาจถึงประหารชีวิตเลยมีมีถึงประหารชีวิตครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อแต่แต่อันนี้สอบถามแบบเหมือนทนายบอกว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยรับสายแล้วใช่ไหมคะอันนี้พูดถึงแก๊งสามชาตินะ
ก็เนี่ยเป็นเป็นห่วงควรจะตำรวจควรจะไปดูด้วยว่าแกอยู่บ้านไหมหรือว่าแกอยู่ที่ลังกาวีอะไรหรือเปล่าไปหาเสียโป้งเสียแป้งอะไรหรือเปล่านะ
ข้อมูล อ๋ออ๋อ <laughs> จริง
โทรถามเสียแป้งที่ว่าเออพี่สอสลาอยู่ด้วยไหม
จริงเหรอท่านทนายอันนี้คือเขาออกนอกประเทศได้ด้วยเหรอ
ก็ก็เยอะแยะนะคนไหนมีเงินมีตังมีเส้นก็ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศหมดเราก็เห็นอยู่แล้วนักการเมืองไม่มีใครติดคุกเลยมีแต่นักการเมืองโง่ๆไปทันการครับส่วนใหญ่มีตังมีเส้นอยู่ต่างประเทศหมดนะ
โอ้
แล้วนานๆก็กลับมาทีนึงนะ
อ้าว ถ้าเขาไปต่างประเทศแบบนี้ก็แปลว่าจะเรียกตัวหรือว่าจะดำเนินคดีคือก็คือไม่กลับมาก็ได้อย่างนี้เหรอคะเพียงแต่ว่าเราเขาก็ไม่ต้องกลับมาร้องแล้ว
ก็จบแล้วหนีหนีออกหนีเอ่อหนีออกต่างประเทศก็จบแล้วก็ไปลังกาวีเขมรพม่าอะไรเยอะแยะไปเสียแป้งก็สบายแล้วอยู่เกาะเอ่อเกาะลวดลวดลวดหนามอยู่อะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไปมีปัญญาทำอะไรอันนี้พูดตามตัวเลยบอสบอสก็เหมือนกันก็ไปอยู่อังกฤษก็จบแล้วยิ่งลักษณ์ก็ไปอยู่ดูไบสบายฮะ
เออเออ เออ อ่ะเอาเอาพอเท่านี้ค่ะท่าน
วัฒนาสวเหมหนีหมด
<laughs> เอาชื่อเท่าประมาณนี้เราจะไม่ลุกลามไปนะทีนี้ในขณะเดียวกันถ้าเขาไปแบบนี้อ่ะแน่นอนก็จะไม่มีนะไม่มีนักร้องมาทำหน้าที่เหมือนอย่างเดิมแต่เขาก็จะไม่ถูกดำเนินคดีใช่ไหมก็ก็คือออกไปก็คือหนี
ครับ เออ ครับ ก็ก็ก็หนีไปจนกว่าคดีขาดอายุความนะครับ
อืม
อายุความประมาณเท่าไหร่อะคะ
เออ น่าจะสักยี่สิบปีโดยทั่วไปนะ
ยี่สิบปีไม่ไม่อยู่ประเทศไทยถ้า
เออ
โอ้ถ้าอย่างนี้แล้ว
ครับ
จุดเริ่มต้นที่ให้มีการประกันตัวเนี่ยทำไมมีการประกันตัวคะท่านทนาย
ก็เป็นไปตามสิทธิ์นะสี่แสนบาทก็ว่ากันไปแต่ผมก็บอกเมื่อวานนี้ท่านรองเต่าว่าให้ตำรวจดูดูไว้หน่อยว่าเขายังอยู่บ้านไหมควรจะให้มารายงานตัวทุกสัปดาห์
อืมอืม อืมอืม
เราจะได้รู้ว่ายังอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า
ค่ะค่ะค่ะอ่ะอันนี้ก็
ครับควรควรจะต้องเร่งรัดครับ
เอออ่ะควรจะต้องรีบแบบว่าให้คดีถูกดำเนินไปให้ประชาชนพี่น้องประชาชนได้เห็นถูกไหมคะ อืม
ครับผม
ค่ะค่ะอ่ะท่านทนายสุดท้ายเลยนะคะหลายคนอู้เป็นแฟนคลับท่านทนายมากท่านทนายอยากจะฝากอะไรใครที่ อย่าไปเรียกว่าเป็นอาชีพเลยดีกว่าใครที่จะทำทุจริตให้กลัวกฎหมายกันหน่อย
ก็ก็ฝากนักร้องสมัยนี้นะครับใครที่คิดจะตบทรัพย์เนี่ยสังคมเขาจับได้แล้วก็เดี๋ยวนี้ผู้เสียหายข้าราชการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มตื่นตัวแล้ว
อืม
ผมอยากจะฝากวิธีการสังเกตนักร้องที่เป็นนักตบทรัพย์ก็คือหนึ่งไม่มีอาชีพไม่เสียภาษีร้องเรียนทุกวันนะครับเอ่อแล้วก็ไม่มีหลักฐานในการร้องเรียนแล้วก็ส่วนใหญ่ชอบโพสต์หรือแจ้งหมายข่าวล่วงหน้าถึงเวลาก็ยกเลิกหมายพวกนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อน
อืม
โอ้โอ้โอ้
เลยเป็นพวกตบทรัพย์นะครับ
จริงจริงจริงค่ะเหมือนกับข้อมูล
ครับ พวกแจ้งหมายข่าวทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ให้ระวังนะ
อืมอืมอืม
จะอาศัยนักข่าวเป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นนักข่าวก็อย่าเป็นเขาเรียกศาลาคนชั่วแบบที่ชูวิทย์ว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือเขากระจายข่าวเขาเขาได้เงินได้ทองนักข่าวไม่ได้เลยครับ
ค่ะค่ะค่ะเอาวันนี้ขอบคุณทนายเดชาอย่างมากนะคะที่ให้
อืม
ครับ
เกียรติมาพูดคุยกันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ